เธอต้องเผชิญกับการเยาะเย้ยการดูถูกและเกือบถูกไล่ออกจากร้านฮยอกระดับไฮเอนเพียงเพราะรูปลักษณ์ที่เรียบง่ายของเธอที่บ่งบอกว่าเธอไม่สามารถซื้ออะไรได้พนักงานเยาะเย้ยเธอผู้จัดการสั่งให้เธอออกไปและกลุ่มผู้หญิงชนชั้นสูงที่ร่ำรวยล้อเลียนเธออย่างเปิดเผยจากนั้นประตูทางเข้าก็เปิดออกเผยให้เห็นสามีของเธอไม่ใช่สุภาพบุรุษธรรมดาแต่เป็นเจ้าของมหาเศรษฐีของอาณาจักรค้าปลีกหยกเดินเข้ามาด้วยอำนาจ และความโกรธที่ลุกโชนในสายตาของเขาหญิงสาวที่มีใบหน้าอ่อนโยนและความสง่างามเรียบง่ายเดินออกจากบันไดเล อื่นที่แออัดในศูนย์การค้าที่หรูหราที่สุดในแมนฮัตตันสถานที่ที่เป็นประกายซึ่งมีร้านดีไซเนอร์ระดับไฮเอนด์พื้นหินขัดและลูกค้าที่ใช้บัตรเครดิตพรีเมียมกันเป็นประจำชื่อของเธอคือนีน่าเธอสวมเสื้อผ้าธรรมดาเสื้อสีฟ้าอ่อนที่เก่าไปบ้างกางเกงยีนและรองเท้าลำลองที่สึกหักไม่มีความสดใสที่เป็นเอกลักษณ์ของเธอคนส่วนใหญ่ที่เดินผ่านไปมาคงไม่สนใจเธอเลย แต่นีน่ามาที่นี่ด้วยจุดประสงค์วันครบรอบอายุครบ70 ปีของคุณปู่เกรกำลังจะมาถึงและเธอกำลังมองหาของขวัญที่มีความหมายเขาเลี้ยงดูเธอเหมือนลูกสาวของเขาเอง ปลูกฝังค่านิยมของความเห็นอกเห็นใจและความถ่อมตนเน้นย้ำเสมอว่าความรู้สึกที่แท้จริงสำคัญกว่าการแสดงออกที่ฉูดฉาดนีน่ายอมรับปรัชญานี้อย่างเต็มที่ ซึ่งนำเธอมาสู่ร้านหยกและอัญมณีพิเศษที่มีชื่อเสียงว่า มีคอลเลกชัน ที่ดีที่สุด ในพื้นที่เธอเดินเข้าไปในศาลาหยกสูดกลิ่นธูปอันละเอียดอ่อนที่เต็มไปในร้านสถานที่นี้เต็มไปด้วยตู้โชว์โปร่งใสแต่ละอันมีรูปปั้นหยกที่วิจิตรงดงามสร้อยข้อมือสร้อยคอและจี้ห้อยงานคัดลายมือบนผนังและการต่อแต่งเรียบง่ายสร้างบรรยากาศของความประณีตนีน่ารู้สึกไม่อยู่ในที่ทันทีเสื้อผ้าของเอ ทอดูไม่เข้ากับสภาพแวดล้อมที่สวยงามและพนักงานที่สวมเสื้อผ้าเป็นทางการและป้ายชื่อขอบสีทองแต่เธอย้ำตัวเองว่าคุณปู่เกรรักหยกแม้แต่ชิ้นที่ไม่แพงก็จะทำให้เขาดีใจต่อหมายว่ามันมาจากความรักที่จริงใจของเธอสวัสดีค่ะมีอะไรให้ช่วยไหมคะ คำถามมาจากสุภาพบุรุษในเสื้อกั๊กที่พอดีตัวที่รีบเดินเข้ามาหาเธอแสดงสีหน้าที่ดูถูกเล็กน้อยป้ายชื่อของเขาเขียนว่าคานมอร์แกนผู้จัดการร้านนีน่าหยุดชั่วขณะและตอบเขาด้วยความสุภาพเท ห้าเทียมกันฉันกำลังมองหาสร้อยข้อมือหยกอาจจะเป็นลูกประคำแบบเม็ดสมาธิถ้ามีวันเกิดของคุณปู่ฉันกำลังจะมาถึง เธอพยายามรักษาทัศนคติที่ร่าเริงและเป็นมิตรแม้ว่าเธอจะตรวจพบว่าสายตาของเขากำลังสำรวจเสื้อผ้าของเธอคิ้วยกขึ้นด้วยความสงสัยอย่างเงียบๆลูกประคำหยกแบบเม็ดสมาธิงั้นเหรอ คานกล่าวกดมือเข้าด้วยกันราวกับกำลังคิดอย่างลึกซึ้งแน่นอน เรามีบางอย่างที่ตรงกับคำอธิบายนั้นเขาโบกมือให้เธอไปข้างหน้าเดินทางนี้เลยค่ะนีน่าตามเขาผ่านแถวของตู้โชว์ที่ส่องประกายภายใต้แสงไฟสีขาวสว่างเธอเอง เห็นรูปปั้นพระพุทธรูปที่วิจิตรจี้หยอกรุบดอกบัวและงานแกะสลักที่ซับซ้อนซึ่งต้องมีราคาแน่นอนพวกเขาหยุดที่ตู้โชว์โปร่งใสที่อยู่ใกล้กลางร้านคานหยิบกุญแจออกมาค้นหาอย่างเกินจริงก่อนจะเจอกุญแจที่ถูกต้องด้วยความกระตือรือร้นเหมือนการแสดงเขาปลดล็อกและหยิบลูกประคำหยก3ชุดออกมานี่คือสินค้าใหม่ คาประกาศพร้อมรอยยิ้มเพิ่งนำเข้าจากต่างประเทศพรีเมียมมากงานฝีมือยอดเยี่ยมเหมาะสำหรับโอกาสสำคัญ สังเกตความโปร่งแสงของหยกและการไล่ระดับสีที่ละเอียดอ่อนเหล่านี้ เขาบรรยายรายการคุณสมบัติที่น่าประทับใจวลี อย่างคุณภาพระดับจักรพรรดิและหยกน้ำแข็ง ซึ่งเป็นคำศัพท์ที่นีน่าไม่เข้าใจอย่างสมบูรณ์จากนั้นเขาก็แจ้งข่าวที่น่าตกใจ ราคาแค่1 หรือ 2 แสนดอลลาร์ต่อชุด นีน่ารู้สึกกระเพื่อมในท้อง1 หรือ 2 แสน เธอทวนอย่างไม่อยากเชื่อใบหน้าของเธอแดงขึ้นเธอเข้าใจว่าศาลาหยกขายสินค้าราคาแพงแต่ไม่ได้คาดหวังราคาขนาดนั้น คานทำเสียงคลิกอย่างเห็นอกเห็นใจ ฉันเข้าใจแล้วบางทีอะไรที่เข้าถึงได้มากกว่า มาดูพื้นที่จัดแสดงอื่นกันเถอะ เขาวางลูกประคำกลับไปอย่างพิถีพิถันแล้วล็อกตู้โชว์ทัศนคติที่เป็นมิตรของเขาละ ดันลงบ้าง เขานำเธอไปยังส่วนอื่นที่ขอบของร้านเปิดตู้โชว์โปร่งใสแยกต่างหาก สิ่งเหล่านี้ใช้หยกที่สมบูรณ์แบบน้อยกว่าเล็กน้อยยังคงน่าดึงดูดแน่นอน โดยปกติเราขายในช่วง 70,000 ถึง 80,000 ดอลลาร์แม้ว่าฉันอาจจะให้ส่วนลดพิเศษ เสนอ 60,000 ถ้าคุณเลือกตอนนี้ 60,000 ยังคงเกินความสามารถทางการเงินของนีน่าอย่างมากคุณปู่เกรให้เงินเธอตลอดหลายปีแม้ว่าเธอจะใช้ส่วนใหญ่เพื่อครอบคลุมค่าใช้จ่ายของครัวเรือนและบริจาคให้บ้านกา และใช้ 60,000 สำหรับของขวัญนนั้นเป็นไปไม่ได้ เธอสูดลมหายใจเข้าพยายามรักษาความสงบ ขอโทษค่ะนั่นยังเกินช่วงราคาที่ฉันจ่ายได้คุณมีอะไรที่ต่ำกว่า 15,000 ไหมคะ เมื่อได้ยินนั้นสีหน้าของคานแข็งทื่อราวกับเธอเพิ่งดูหมิ่นเขาอย่างรุนแรงมุมปากของเขากระตุกและความสุภาพใดๆที่เหลืออยู่ในตัวเขาดูเหมือนจะหายไปทั้งหมด ต่ำกว่า 15,000 เขาทวนทัศนคติแห้งแล้ง แน่นอน เรามีผลิตภัณฑ์ราคาประหยัดหลายชิ้นแม้ว่าจะแทบไม่เหมาะสมสำหรับของขวัญวันเกิด ที่มีความหมายคุณไม่คิดเหรอ ถ้านี่คือวันเกิดครบ 70 ปีของคุณปู่คุณคงไม่อยากทำให้เขาอับอายใช่ไหม หน้าอกของนีน่าแน่นไป ฉันเชื่อว่าความจริงใจไม่มีความอับอาย เธอตอบเบาๆพู แต่ส่วนใหญ่เพื่อปลอบใจตัวเองมากกว่าที่จะโต้เถียงกับเขา ฉันมีความสามารถในการใช้จ่ายที่จำกัด คานหัวเราะอย่างฝืนใจซึ่งเหมือนการเยาะเย้ยมากกว่า ฉันเข้าใจ ถ้าอย่างนั้นฉันเดาว่าคุณรู้การเงินของคุณดีกว่าฉัน ตู้ที่คุณต้องการอยู่ที่อื่น เขาพาเธอไปยังมุมที่ห่างไกล ซึ่งแสงสว่างดูมืดกว่า และสินค้าที่ไม่น่าประทับใจอย่างเห็นได้ชัดสร้อยข้อมือหยกหลายชิ้นขาดความเงางามของสินค้าที่แพงกว่าที่ให้บางชิ้นมีสีที่ไม่สมบูรณ์แต่นีน่ายังคงพิจารณาว่ามันน่าดึงดูดในแบบที่เรียบง่ายเธอคุกเข่าตรวจสอบชุดลูกประคำที่แกะสลักด้วย โยนลวดลายดอกบัวเล็กๆทำให้นึกถึงรสนิยมของคุณปู่เกร ขณะที่นีน่าตรวจสอบสร้อยข้อมือคานปล่อยลมหายใจยาวข้อเท้าด้วยความใจร้อนจากนั้นด้วยท่าทางกระทันหันเขาหมุนตัวและเดินออกไปและทิ้งแม้แต่การแสดงความสุภาพฉันมีลูกค้าเพิ่มเติมที่ต้องดูแลเขาประกาศผ่านไหลคุณสามารถดูสิ่งเหล่านี้ถ้าคุณยังคงซื้ออะไรแค่บอกพนักงานคนใดคนหนึ่งเสียงของเขาหยดด้วยความดูหมิ่นอย่างไรก็ตามถ้าคุณหาอะไรที่เหมาะสมไม่ได้บางทีคุณควรลองร้านที่เรียบง่ายกว่านีน่าแกล้งทำเป็นเพิกเฉยต่อการดูหมิ่นของเขามุ่งความสนใจไปที่ลูกประค ยำหยกแทน 15,000 เป็นเงินออมทั้งหมดของเธอโดยพื้นฐานแม้ว่าสำหรับคุณปู่เกรเธอจะทำมันเธอลากนิ้วไปบนงานแกะสลักดอกบัวชื่นชมฝีมือ ขณะที่เธอยืนอยู่ที่นั่นกำลังคิดเสียงหัวเราะแหลมกระทันหันทะลุความเงียบที่ประณีตของภายในศาลาหยก 5. บางคนคิดสูงจริงๆใช่ไหมพวกเขามาที่นี่พูดอย่างยิ่งใหญ่เกี่ยวกับความจริงใจหรือแนวคิดที่คล้ายกัน แล้วยังไม่สามารถซื้อสินค้าที่เล็กที่สุดได้เสียงนั้นเป็นของผู้หญิงเต็มไปด้วยเด็กไม้โท วยคุณภาพการเยาะเย้ยที่ทำให้กระดูกสันหลังของนีน่าแข็งทื่อเธอเงยหน้าขึ้นสังเกตผู้หญิงที่น่าดึงดูดอย่างโดดเด่น ที่มีผมย้อมสีบลอนด์ผูกเป็นมวยที่ซับซ้อนชื่อบนบัตรการเงินของเธอคงจะเป็นอะไรที่มีเกียรตินีน่าจำเธอได้จากกลุ่มสังคมชนชั้นสูงบางกลุ่มไอริสเลนไอริสสวมเสื้อผ้าดีไซเนอร์ตัดเย็บที่เน้นรูปร่างของเธอและข้างๆเธอยืนผู้หญิงอีกคนคนที่นีน่าเคยเห็นบนปกนิตยสารบ่อยจนนับไม่ถ้วนไดอาน่าไว้ไดอาน่าเป็นศิลปินที่มีชื่อเสียงสาธารณะไร้ที่ติคาดว่ามีความเชื่อมโยงกับความมั่งคั่งมหาศาลนีน่าไม่ คอยอสนทนากับเธอโดยตรงแต่เคยเจอเธอเป็นครั้งคราวในการชุมนุมสังคม ตามมาคือผู้หญิงอีก3คนทั้งหมดสวมเสื้อผ้าราคาแพงและมีผมที่จะแต่งอย่างพิถีพิถันน่าจะเป็นศิลปินที่ไม่ค่อยมีชื่อเสียงหรือชนชั้นสูงที่มีความทะเยอทะยานหวังได้รับความโปรดปรานจากไดอาน่ากลุ่มนี้จ้องมองนีน่าด้วยความดูหมิ่นอย่างเปิดเผยคล้ายฝูงนักล่าที่ตรวจพบจุดอ่อนนีน่าถอยหลังเล็กน้อยหวังว่าบางทีพวกเขาจะหลีกเลี่ยงการรบกวนเธอถ้าเธอรักษาระยะห่างแต่โชคไม่เข้าข้างเธอไอริสเดินไปข้างหน้าแขนพาดตาแลดูจากรองเท้าลำลองที่สึกของนีน่าไปยังกระเป๋า ที่ไม่มีแบรนด์ของเธอรอยยิ้มดูถูกบิดเบือนริมฝีปากของเธอ เอาละเอาละนั่นไม่ใช่นีน่าเหรอแปลกที่พบคุณในร้านแบบนี้คุณเลี้ยวผิดทางระหว่างที่มุ่งหน้าไปร้านขายของมือสองเหรอหนึ่งในผู้หญิงที่มาด้วยหัวเราะคิกคักหลังฝ่ามือ บางทีเธออาจจะมาขอของฟรีดูเสื้อผ้าของเธอสิ ชัดเจนว่าเธอซื้อสินค้าของแท้ไม่ได้ใบหน้าของนีน่าร้อนขึ้นแม้ว่าเธอจะบังคับตัวเองให้สงบฉันแค่มาดูวันเกิดของคุณปู่ฉันกำลังจะมาถึงและฉันอยากให้ของที่มีความหมายกับเขาไอริสสั่นตัวอย่างเกินจริงดูสิซาบซึ้งจังคุณแน่ใจหรือว่าคุณปู่คอ คุณต้องการของเล่นราคาถูกในร้านนี้ราคาถูกก็ยังแพงนะบางทีคุณควรไปตลาดต่อรองราคาที่อีกฝั่งหนึ่งของเมืองคุณจะรู้สึกสบายใจกว่าที่นั่น ไดอาน่าไว้ยืนอยู่ด้านหลังเงียบแต่มีคางที่ชูขึ้นอย่างยิงโสนีน่ารู้จักท่าทางนี้ไดอาน่าเคยชินกับการเป็นจุดสนใจในทุกที่เคยชินกับการที่พนักงานครึ่งหนึ่งพยายามทำให้เธอพอใจ ซึ่งเป็นสิ่งที่เริ่มเกิดขึ้นอย่างแน่นอนคานผู้จัดการปรากฏตัวในทันทีที่เขาสังเกตเห็นไดอาน่าและไอริสเค วิ่งมาเกือบจะหมดก้มหัวเหมือนข้าราชสำนักคุณไว้คุณเลนน่ายินดีจังวันนี้ต้องการหาอะไรคะสินค้าที่ดีที่สุดของเราพร้อมให้บริการคุณ เพิ่งได้รับสินค้าหยกชั้นเลิศชุดใหม่ผมจะเป็นเกียรติที่ได้นำเสนอให้คุณการเปลี่ยนแปลงในพฤติกรรมของคานเกือบจะน่าขันเมื่อสักครู่เขาปฏิบัติกับนีน่าเหมือนเป็นความรำคาญและตอนนี้เขาเปล่งประกายด้วยเสน่ห์ที่เชื่อฟังนีน่าเตรียมพร้อมสำหรับพลวัตที่คาดการได้พวกเขาจะล้อมรอบไดอาน่าแสดงหยกพรีเมียมและยกเว้นนีน่าอย่างสมบูรณ์แน่นอน นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างแน่นอนคานสะบัดนิ้วให้พนักงาน2คนคุณเอาสินค้าใหม่จากคลังสินค้าที่สวยที่สุดเร็ว พนักงานอีกคนได้รับคำสั่งให้หาชาพรีเมียมคาน หันไปหาไดอาน่าด้วยท่าทางอย่างเกินจริง คุณไว้กรุณานั่งในห้องรับแขกพิเศษของเราให้ผมนำเสนอชิ้นที่ยอดเยี่ยมที่สุดของเราด้วยตัวเอง ไดอาน่ารับสร้อยข้อมือหยกใหม่ จากพนักงานยกมันขึ้นสู่แสงสว่าง และให้การยอมรับอย่างเย็นชา โอเคนะ เธอบ่น แม้ว่าบางทีอาจจะเรียบง่ายไปหน่อย แต่ไอริสหัวเราะชี้ไปที่ลวดลายที่ซับซ้อน เรียบง่าย คุณเห็นภาพสะท้อนของคุณในนี้ได้มันไม่ใช่สำหรับคนธรรมดาอย่างแน่นอน ผู้หญิงที่ยืนอยู่ด้านหลังพวกเขาน่าจะเป็นศิลปินที่มีความทะเยอทะยานเสริม ทุกอย่างเกี่ยวกับมันสื่อถึงความประณีตไม่ เหมือนเศษหยกปลอมที่คนอื่นอาจจะซื้อ นีน่าพยายามเพิกเฉยพวกเขามุ่งความสนใจไปที่ลูกประคำหยกเรียบง่ายในมือของเธอแทน เธอสามารถตรวจจับพนักงานที่มองเธอด้วยความสงสาร หรือความขบขันราวกับว่าพวกเขาคาดหวังว่า เธอจะยอมรับตำแหน่งของการไม่ใช่ลูกค้า และจากไปแม้กระนั้นนีน่ายืนนิ่งอยู่เธอมุ่งมั่นที่จะซื้ออะไรสักอย่างให้คุณปู่เกรที่นี่แป๊ะๆเพราะเธอได้ยินว่าศาลาหยกมีฝีมือคุณภาพสูง และเธอต้องการชิ้นที่จะคงอยู่ได้หลายชั่วอายุคน แต่การเยาะเย้ยก็ทวีความรุนแรงขึ้นเท่านั้น ไอริสแยกตัวจากไดอาน่าเดินลอยมาหานีน่าอีกครั้ง นีน่า เธอกล่าวเสียงหวานปลอมๆ ถ้าคุณประสบปัญหาการชำระเงินบางทีเราอาจจัดการบริจาคเล็กๆน้อยๆให้คุณได้ฉันมั่นใจว่าคุณไว้สามารถให้เงินทอนได้ กลุ่มหัวเราะคิกคักอิ่มเอมกับความโหดร้ายของพวกเขานีน่าหายใจออก ไม่จำเป็นค่ะ เธอกล่าวอย่างสงบ ฉันมีเงินพอสำหรับสร้อยข้อมือที่เรียบง่ายกว่า คานที่ได้ยินสิ่งนั้นกรอกตาอย่างเจตนาเขาเข้ามาใกล้พับแขน ถ้าคุณตั้งใจจะซื้อจากคอลเลกชันลดราคานี้คุณควรเร่งรีบเรา จริงๆแล้วเตรียมจะเอาสินค้าเหล่านี้ออกจากชั้นวางเราเพิ่งตัดสินใจยกเลิกสายผลิตภัณฑ์ระดับล่าง เขาหยุดให้โอกาสนีน่าถอย ในความอับอาย ฉันวางแผนจะให้บรรจุทั้งหมดพรุ่งนี้บางทีคุณหาร้านที่เหมาะกับข้อจำกัดทางการเงินของคุณได้ นายจ้างของคุณอาจไม่ชื่นชมที่คุณบังคับให้ลูกค้าออกไป นีน่าตอบแหลมคมขึ้นเล็กน้อยกว่าก่อนหน้านี้ เธอย้ำตัวเองว่าการยอมจำนนต่อความโกรธจะไม่ช่วยอะไร แต่เธอรู้สึกติดกับดัก คานสะบัดจมูก นายจ้างของเราไม่ต้องกังวลถ้านายจ้างของเราเห็นคุณอ้อยหยองอยู่ที่นี่ฉันค่อนข้าง แน่ใจว่าเขาจะเป็นคนสั่งให้คุณออกไปเราบริการลูกค้า VIP คนที่มีความซับซ้อน ไอริสหัวเราะคิกคัก ถูกต้อง ศาลาหยกเป็นของ King Corporation คุณรู้ไหมครอบครัวนั้นเป็นเสมือนราชวงศ์ในพื้นที่ไม่ใช่สถานที่สำหรับคนบางประเภท การจับของนีน่าแน่นขึ้นบนลูกประคำหยกในมือของเธอ แม้ว่าเธอจะบังคับตัวเองให้รักษาความสุภาพเธอวางลูกประคำบนเคาน์เตอร์ล้างคอ จริงๆแล้ว ฉันสามารถดูอันนี้ให้ละเอียดกว่านี้ได้ไหมคะ งานแกะสลักเป็นลวดลายดอกบัวใช่ไหมคะคำถามถูกถามกับพนักงานหญิงสาวที่ลอยอยู่ด้านหลังคานดูไม่สบายใจพนัก หานอนนั้นป้ายชื่อแสดง เอลล่า เข้ามาใกล้ขึ้นมองคานอย่างกังวลก่อนตอบนั่นใช่ค่ะเป็นงานแกะสลักดอกบัวละเอียดอ่อนมากราคาเพียงเราตั้งราคาไว้ 15,000 แม้ว่าฉันเชื่อว่าเรายังสามารถให้ส่วนลดได้ถ้า คานหันหัวอย่างรวดเร็วจ้องเอลล่า เธอจะทำอะไรได้ ฉันอนุญาตให้เธอแจกส่วนลดหรือ เธอสั่นแต่เขาหันหลังกลับไปหาเธอแล้วเผชิญหน้านีน่าด้วยความเป็นศัตรูที่แทบจะยั้งไม่อยู่ อย่าเสียเวลาเพิ่มเติมคุณต้องการสินค้านี้หรือไม่ ถ้าคุณซื้อไม่ได้ฉันแนะนำให้คุณออกไปคุณกำลังดึงพนักงานของฉันจากการบริการลูกค้าที่แท้จริงราวกับได้รับการจัดเตรียมไว้พนักงานหลายคนรวมตัวกันรอบไดอาน่าไว้นำเสนอถาดหยกที่เป็นประกายไดอาน่าเหลือบมองนีน่าริมฝีปากบิดเบี้ยวด้วยความดูถูกเล็กน้อยนีน่ารู้จักสีหน้านั้นมันสื่อว่าฉันสำคัญและคุณไม่สำคัญไอริสและเพื่อนๆของเธอหัวเราะคิกคักไปเธอปล่อยคนแกล้งทำไว้คนเดียวเธอสามารถค้นหาผ่านเศษเหลือในขณะที่เราตรวจสอบสมบัติที่แท้จริงความอดทนของนีน่าลดลง เธอวางสร้อยลูกประคำบนเคาน์ เตอร์และหยิบกระเป๋าสตางค์นับจำนวนเงินที่เหมาะสมอย่างพิถีพิถันพร้อมบัตรของเธอฉันจะซื้ออันนี้ในราคา 15,000 เธอประกาศเพิกเฉยเสียงหัวเราะเยาะเย้ยของคาน เธอมีเงินพอในบัญชีธนาคารของเธอเพื่อตอบสนองมันบวกกับส่วนลดเล็กน้อยใดๆที่อาจยังคงอยู่แม้ว่าเธอจะรู้สึกว่าคานจะสร้างข้ออ้างใดๆเพื่อขัดขวางธุรกรรมหรือทำให้เธออับอายต่อไปคานสะบัดจมูกเงินสดและบัตรคุณมั่นใจว่าบัตรจะไม่ถูกปฏิเสธ ให้ฉันเดาวงเงินของคุณคงจะเป็น 200-300 บาท หรือคุณได้มันมาจากใครบางคน เพื่อนคนหนึ่งของไอริสหัวเราะคิกคักบางทีมันอาจเป็นบัตรขโมยโอ้นั่นอาจจะน่าสนใจนีน่ารู้สึกใบหน้าของเธอร้อนขึ้นแม้ว่าเธอจะเตรียมพร้อมที่จะโต้ตอบเมื่อสิ่งที่เธอไม่เคยคาดหวังเกิด ดึงสุภาพบุรุษสูงอายุในชุดสูทที่ซับซ้อนเดินเข้ามาในร้านมาพร้อมกับผู้ช่วยที่อายุน้อยกว่า2คนผมที่ดูแลอย่างแม่นยำและรองเท้าหนังที่ละเอียดอ่อนของเขาสื่อถึงอำนาจแม้ว่าเขาจะไม่ใช่ประเภทที่ดึงดูดความสนใจด้วยความฉูดฉาดเขาสำรวจร้านด้วยสายตาที่แหลมคมหยุดเมื่อเขาเห็นนีน่าจากนั้นเขามองคานและสีหน้าของเขาแข็งทื่อคานในส่วนของเขาดูงุนงงชั่วขณะราวกับว่าเขารู้จักสุภาพบุรุษนั้นแต่ไม่แน่ใจในหน้าที่อะไรเขายืดรอยยิ้มที่ลังเลสวัสดีตอนบ่ายครับท่านครับคุณมาเยี่ยมคุณไว้หรือครับเธออยู่ตรงนั้นสุภาพบุรุษสูงอายุเพิกเฉยเขาและเดินตรงไปหานีน่าคุณผู้หญิงเขากล่าวเสียงเงียบและมีความเคารพผมสังเกตว่าคุณเตรียมจะซื้อสินค้าผมช่วยอะไรได้ไหมครับเอลล่าพนักงานที่ขี้อายกระพริบตาด้วยความประหลาดใจเธอกระซิบกับคานนั่นไม่ใช่คุณเมสันจากฝ่ายบริหารบริษัทเหรอสีหน้าของคานเปลี่ยนเป็นตกใจไม่น่าจะเป็นจากนั้นเขาเหลือบมองและเข้าใจว่าเป็นคุณเมสันจริงๆผู้บริหารในแผนกสินค้าหรูหราของ King Corporation คนที่มีความเชื่อมโยงโดยตรงกับเจ้าของศาลาหยกท่าทางของคานแข็งทื่อทันทีความดูหมิ่นทั้งหมดถูกลบออก กระจากใบหน้าของเขานีน่าในขณะเดียวกันไม่มีความรู้ว่าคุณเมสันเป็นใครเธอรับรู้เพียงแค่สุภาพบุรุษสูงอายุที่มีสติสัมปชัญญะกำลังพูดกับเธออย่างสุภาพมากกว่าใครที่ทำในวันนี้ผมใช่ครับผมตั้งใจจะซื้อสร้อยข้อมือนี้แม้ว่าผู้จัดการที่นี่บอกผมว่าพวกเขาไม่ขายสินค้าในช่วงราคาของผมเธอพยายามรักษาทัศนคติเป็นกลางแม้ว่าความคับข้องใจจะเดือดพล่านอยู่ใต้คำพูดของเธอคุณเมสันหันไปหาคานยกคิ้วจริงเหรอเขากล่าวเสียงย้อม ด้วยคำเตือนที่เงียบๆคานกลืนน้ำลายรีบส่ายหัวไม่ครับเราขายครับแม้ว่าผมจะกังวลว่าเธอจะไม่พอใจกับอะไรที่อยู่ในระดับล่าง ชื่อเสียงของร้านเราสร้างขึ้นจากความเป็นเลิศ ดังนั้นผมพยายามเสนอสินค้าที่เหมาะสมกว่ามุมปากของคุณเมสันกระตุกอาจจะด้วยความรังเกียจ นี่คือการตีความของคุณสำหรับการบริการลูกค้าที่มีคุณภาพหรือไล่เธอออกจากร้านเพราะจากการสังเกตของผมมันดูเหมือนว่าคุณกำลังคุกคามลูกค้าที่จ่ายเงินมากกว่าใบหน้าของคานแดงขึ้นผมเข้าใจสถานการณ์ผิดเท่านั้นครับผมจะไม่ปอต่อ ซิเซผู้ซื้อที่ถูกกฎหมายเลยในขณะเดียวกันไอริส และผู้หญิงคนอื่นๆอ้อยอิง อยู่ใกล้กลางร้านไม่แน่ใจว่าจะดำเนินการอย่างไรไดอาน่าไว้ยกคิ้วเห็นได้ชัดว่าไม่ประทับใจกับการแทรกแซงของคุณเมสัน เธอพูดด้วยเสียงแหลมผู้อำนวยการถ้าคุณไม่ยุ่งเกินไปฉันชื่นชมที่จะดูสินค้าอีกชิ้นหนึ่งที่นี่ คานหันแบ่งระหว่างการปลอบโยนไดอาน่าและจัดการกับสายตาของคุณเมสันโอ้แน่นอนครับคุณไว้ทันทีครับเขาตะคอกไปหาพนักงานสุ่มให้ดูแลเธอแม้ว่าบรรยากาศจะเปลี่ยนไปอย่างมากผู้คนจ้องมองคุณเมสันเข้าใจว่าเขามีตำแหน่งสูงกว่าผู้ จัดการร้านใดๆคุณเมสันมุ่งความสนใจไปที่นีน่าด้วยสีหน้าที่เมตตา เรามีสินค้ามากมายที่สามารถรองรับช่วงราคาของคุณให้ผมจัดการเรื่องนี้ด้วยตัวเองถ้าคุณยังต้องการชิ้นนี้หรือถ้าคุณต้องการดูอย่างอื่นผมยินดีที่จะช่วยเหลือคุณนีน่าลังเลมองลงไปที่สร้อยข้อมือในมือของเธอเธอชอบมันจริงๆถ้าโอเคเธอกล่าวเบาๆผมไม่อยากขวางทาง ผมมั่นใจว่าคุณมีลูกค้าที่สำคัญกว่าให้ดูแลคุณเป็นลูกค้าที่สำคัญพอๆกับใครก็ตามที่เดินเข้ามาทางประตูเหล่านี้คุณเมสันตอบทัศนคติมุ่งมั่น คานจัดการเรื่องนี้ให้เธอทันที ไม่ต้องเหลวไหลอีกคานพยักหน้าอย่างกระตุกยืนอยู่หลังเครื่องเงินสดนีน่ายื่นบัตรของเธอให้เขาหัวใจเต้นเล็กน้อยเธออธิษฐานว่ามันจะผ่าน เธอมั่นใจในยอดเงินของเธอ แม้ว่าจากเส้นทางโชคชะตาของเธอ เธอกลัวความอับอายใหม่แน่นอน คานใช้เวลานานเกินไปในการดำเนินการธุรกรรมพิมพ์ด้วยความช้าที่ไม่จำเป็น แต่ในที่สุดใบเสร็จก็พิมพ์ออกมานีน่าหายใจออกด้วยความโล่งใจหยิบกระเป๋าที่มีสร้อยข้อมืออยู่ข้างในเธอทำสำเร็จแล้วขอ องค์ขวัญของคุณปู่เกรเป็นของเธอแล้ว แต่ก่อนที่เธอจะหันไปออกเสียงหัวเราะเยาะเย้ยอีกครั้งทะลุบรรยากาศเป็นไอริสอีกครั้งว้าวคุณสำเร็จใน การซื้อหยกราคาถูกยินดีด้วยตอนนี้ออกไปเถอะนีน่าคนที่มีความมั่งคั่งที่แท้จริงต้องการความสนใจจากพนักงานนีน่าไม่อยากเพิ่มความขัดแย้ง ดังนั้นเธอหลีกเลี่ยงการมองกลุ่มผู้หญิงที่ดูถูกเธอพึมพำเพียงฉันเสร็จแล้วฉันจะไปเธอเดินไปครึ่งทางถึงทางเข้าเมื่อมือจับดังก้องจากภายนอกเข้ามาสุภาพบุรุษคนหนึ่งสูงกว้างไหลมีความเข้มข้นเงียบๆที่สั่งการความสนใจของพื้นที่ทั้งหมดทันทีที่เขาวางเท้าเข้าไปข้างในบอดี้การ์ดสองคนที่ใหญ่โตล้อมข้างเขาสวมหูฟังแบบเงียบๆสุภาพบุรุษสวมชุดสูทสีเทาเข้มที่ตัด เย็บเสื้อเชิ้ตสะอาดปลดกระดุมที่คอเปล่งอำนาจอย่างง่ายดายที่ดูเหมือนจะดูดซับบรรยากาศ ในศาลาหยก หัวใจของนีน่าเต้นแรงถ้าคุณชอบเรื่องราวนี้กดปุ่มไลค์แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับความประทับใจของคุณแชร์ให้คนที่ต้องการได้ยินมันและกรุณาติดตามเพื่อรับเรื่องราวเพิ่มเติมที่จะทำให้คุณลุ้นจนไม่อยากลุกจากที่นั่งแล้วพบกันใหม่